หาคีสังเกต
มา
หาคีสังเกต
ยักหัว
สับขวดทะลวงไส้ มาแล้วผู้ใช้ปัน
เฮ้ย
ซื้อยาคูแม่ไม่รู้วันนี้จะมาเปิดหน้าแต่ไม่ใช่เปิดหน้าผมนะครับผมเปิดหน้าไปแล้วนะ <laughs> ก็นะครับทุกคนครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดหน้าอิโนสุเกะนั่นเองครับแต่ว่าถ้าใครอยากเห็นหน้าผมที่ไม่ใช่หน้าอิโนสุเกะเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่ Facebook ไอ จี นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ให้หรือไม่ก็หน้าปกคลิปนั่นแหละเดี๋ยวผมจะลงแบบรูปเปิดหน้าไว้ให้ดูนะครับทุกคนทุกคนจะได้ไม่ต้องถามว่าพี่เปิดหน้ายังอยากเห็นหน้าก็เนี่ยดูจากหน้าปกเอาได้เลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะหน้าปกเนี่ยแต่ช้าก่อนการเปิดหน้าของผมนั้นมันไม่ใช่เรื่องสำคัญสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือภายใต้หน้ากากหมูของอิโนสุเกะนั่นเองครับอิโนสุเกะเนี่ยขอบอกกันเลยว่าเขาเป็นคนนะครับทุกคนแต่ว่าเขาใส่หัวหมูนะครับเขาไม่ได้เป็นหมูนะครับทุกคนเออแล้วภายใต้หน้ากากหมูของเขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดหน้าเขาให้ดูกันครับเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วใช่ไหมอิโนสุเกะคุง
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
โอเคจริงๆอิโนสุเกะไม่น่าจะเสียงแบบนี้นะ <laughs> มาเราจะมาเปิดหน้าอิโนสุเกะภายในสาม สอง หนึ่ง นี่คือหน้าจริงอิงตามต้นฉบับเลยครับทุกคน แทแดนนี่คือหน้าของอิโนสุเกะนั่นเองครับอ่าหล่อใช่ไหมครับผิดคาดใช่ไหมครับตอนที่ผมดูในอนิเมะก็ผิดคาดเหมือนกันครับหน้าเขาเป็นแบบนี้จริงๆครับ <laughs> อิโนสุเกะเนี่ยเขาหน้าตาดีนะครับหน้าตาเหมือนผู้หญิงเลยนะครับทุกคนเขาเนี่ยหน้าตาดีได้แม่ของเขานั่นเองครับก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับทุกคนผมจะมาเล่าปูมหลังของเจ้าอิโนสุเกะหน่อยละกันนะครับอิโนสุเกะเนี่ยถึงแม้ว่า character เขาเนี่ยจะเป็นคนห้าวๆก็จริงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะน่าสงสารมากๆเลยนะในอดีตอันนี้ขอ spoil นิดนึงคือคุณแม่ของอิโนสุเกะนะครับเขาเป็นคนหน้าตาดีมากนะครับแต่เขาเนี่ยนั้นโชคร้ายไปเจอกับข้างขึ้นลำดับที่สองครับคือปีศาจนั่นเองแหละเขาก็เลยต้องยอมเสียสละตัวเองและก็ต้องยอมทิ้งอิโนสุเกะลงมาจากภูเขานะครับแล้วก็ให้ไหลมาตามแม่น้ำนั่นเองครับเพื่ออย่างน้อยเนี่ยอิโนสุเกะจะได้มีโอกาสรอดนั่นเองครับแล้วแม่เขาเนี่ยก็ต้องถูกฆ่าตายนะครับพอเขาไหลมาตามน้ำเนี่ยอิโนสุเกะเนี่ยก็ถูกเจอตัวเข้าโดยหมูป่านั่นเองครับและหมูป่าเนี่ยก็รับเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กนะครับยันเขาโตแล้วเขาก็คิดว่าหมูป่าเนี่ยเป็นแม่ของเขาจริงๆนั่นเองครับเขาเลยมีประสบการณ์การเอาตัวรอดและก็ทักษะต่างๆในป่ามากมายเลยนะและมันก็เลยไม่แปลกนะครับที่ตัวเขาเองเนี่ยจะใส่หัวหมูนะครับแล้วก็ใส่แบบผ้าขนที่มีขนหมูนั่นเองครับเพราะว่าเขาเนี่ยถูกเลี้ยงมาโดยหมูป่านั่นเองครับคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะครับผมผมเนี่ยแฟนตัวยงเรื่องนี้เลยอืม และขอบอกเลยว่าวันนี้ผมอาจจะกรี๊ดนิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวละครอิโนสุเกะเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในเกมของเราแล้วนั่นเองครับทุกคนมาสุ่มกันเลยแล้วกันนะ แล้วขอเลือกสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกสักสองอย่างนะครับนั่นก็คืออันนี้กับอันนี้ผมไม่เอานะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นผมจะขอไม่ลุ้นใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะยังไงก็จะเอาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคนตัดครับ กอเลย มาแล้ว skin อิโนสุเกะด้านสุดท้ายเลย <laughs> เหมือนที่คิดไว้เป๊ะ <laughs> มาทุกคนครับก็ นี่คือหน้าตาของเขาในอนิเมะนั่นเองครับนี่อ่า หล่อเท่นะครับผมแต่ว่าเขาก็จะใส่หัวหมูปิดบังความหล่อของเขานะฮะอ่ามา มาดีม
ครับพี่
เอ็งพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ เจ
มา
เนี่ยไอโกโจวะเนี่ย
แบบแดงครึ่งครึ่งนี่ไงแดงครึ่ง
เอ อ
เออ
<laughs> ทำอะไรไม่เห็น อยากเห็นจริงๆเลยทำอะไรกันมาเลย
มาพี่
เข้าโลแป๊บนึงนะเข้าโลเข้าโลแป๊บนึงนะ มาแล้วฉันคืออิโนสุเกะคุง <laughs> มาเลย
และข้าคืออาจารย์ของทุกคน โกโจซาโตรุยังไงล่ะ
少し乱暴しようか。
ทำไมแกความไปผ่านปืนออกจะมาสู้ฉันได้หรือเปล่าฉันจะมาจะเป็นแบบมีภูมิใช้ปลาเลยนะปลาสัตว์ป่านะ
ไอ้แกแกพูดอะไรเนี่ยข้าฟังไม่รู้เรื่องเลย
มาดิมาดิมาดิ อืมด้วยนี่สินะดวงตาริวคุกันนะโอ้โห
ใช่แล้ว
สามารถทะลุออกมาจากนอกภาพปิดตาได้เลยอย่างนั้น
วันนี้ข้าจะเอาจริงร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
มาเลยฉันคือผู้ใช้ปลาสัตว์ป่ายังไงล่ะดู วูชู ชาชูเชงยาฮูฮูชาวเชง เหนื่อยวะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังโกโจซาโตรุ
พร้อมแล้วครับ
มาเลย
มาเลย
ปาดปืนซึม
ขอเปิดก่อนขอเปิดก่อนละกัน
ปึ้มปาดปืน
นี่ไงนี่ไง
ซึม กระสุนของข้า ไม่สามารถไปถึงตัวมันได้เลยอย่างนั้นเหรอ
แน่นอนว่าข้าคืออาจารย์โกโจยังไงล่ะ
อย่างนี้แกต้องเจอปานปืนลูกซองของฉันแล้วล่ะ
หมูป่าใช้ปืนลูกซองเลยเหรอ
ใช่เลยปานปืนลูกซองฉันถูกเรียนมาในป่าเรียนมากับผู้ป่าแม่ฉันสอนมาน่ะ
มาข้าขอร้องหน่อยสิ ว่าถ้าข้ามา
ปาดปืน Desert ขบวนท่าที่หนึ่งซึม
เฮ้ยมาอู้เข้าหัวเต็มๆ
ปาดปืน Desert ขบวนท่าที่สองซึม
แล้วงัดหัวไป
ปาดปืนลูกซองกระโดดซึม
งัดหัวงัดหัว
ปาดปืนลูกซองขบวนท่าที่สองสับควงทะลวงไส้ซึม
โอ้ย
ซึม
มาดิ
ซึม โอ้ยกระสุนมันไม่สามารถเข้าหัวก็ได้เลยอ่าโอเคโอเค
อีฟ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 เฮ้ย พี่มาด้วยด้วยมาแล้ว
อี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 ไม่ไม่ยิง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 ปาดปืนกระบวนท่าที่สองสับควงทะลวงไส้ซึม
จะมา นี่ไง งัดหัว
กูตายพอดีจบคลิปนี้ได้เหนื่อยเหนื่อย
หรือเป็นเพราะว่าข้าข้ามภพมาที่เซิร์ฟเวอร์กลาง มันเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่านี่พี่เดี๋ยวผมจะให้ดูโกโจตัวจริงโกโจที่แบบโดนสุคุนะอาบเลือดไปแล้วนี่
เพิ่มเพื่อกัน ได้เลยปืน Desert ขบวนท่าที่สามหาที่สังเกตระยะไกล
โอ๊ย เอ้า
ว่าพี่ตายแล้วเหรอ
ว้าว
ดวงตาพี่ใช้ไม่ได้ว่ะดวงตุดวงตาซิคุโรสซิคิเนะเป๊ะพี่อะ
เฮ้ย
ดวงตาลืมคู่กันเหรอดูในดวงตาดีๆนะว่ามีกระสุน Desert อยู่หรือเปล่าแน่พลังปราณ
โอ้โห ผมขออนุญาตใช้ท่าของผมและท่าแรกปราณสีฟ้าใส่เวทย้อนกลับ
แต่เดี๋ยวย้อนกลับอย่างนั้นเหรอได้เลยอย่างนั้นแกต้องเจอ
ฮะมั่ว
มา
กับปานสัตว์ป่า <laughs> มาเลย ขบวนท่าที่ห้าฮาคิสังเกตซึม
งัดหัว
เฮ้ย
ซึม
นี่ไง
ตึงโคตรอันตรายโคตรโหด
กางอาณาเขต
พลังของสายเวทย้อนกลับ
ใช่แล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวข้าขอเปิดลำโพงแป๊บหนึ่งพี่หนานจะได้ยินเสียงด้วยล่ะ
ซึม
หืม
ฮะ เสียงมันสะท้อนหรือเปล่า อย่างนี้เราต้องใช้ปันปืนลูกซองขบวนท่าที่สองสับควงทะลวงไส้แล้วนะ Let's go
ทำไมเสียงพี่เนมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ฟีฟายโลเพไง มาแล้วกับปืนปันขบวนท่าที่สองซึมสับควงทะลวงไส้สับควงทะลวงไส้
ไอ้เว้ย ย้อนกลับ
สับควงทะลวงไส้ ว้าว
งัดหัว
พลังจุกสับควงทะลวงไส้ ปานปืนลูกซองขบวนท่าที่หนึ่งลามซึม
งัดหัว
<laughs> เจ็บสินะบาดเจ็บสินะเอาปืนขบวนท่าที่สามซึมไว้ไม่ตายไม่
มาเต็มแต่ข้าไม่กลัวหรอก
<laughs> มาเลย วัจูวัจูปั๊บปั๊บ
โอ้ยจับ
วัจู ปานปืนขบวนท่าที่สามกระโดดสับงัดหัวเอ้าติด ลาซึมวัจู
นี่ไง
เฮ้ย เต็มเต็ม
ใส่ เวทย้อนกลับ
หนักทั้งพี่ทั้งน้องเลยอ่ะ <laughs> อ๋อเปล่าพี่เปล่าเออพี่โหดมากเลยอะเมื่อกี้
ฮะ
อ๋อแน่นอนแน่นอน
แบบ
อ๋อโอ
แน่นอน
ยิงหัวเลยอ่ะ
เคโอเคทำไมฉันไม่ใช่มีทางชนะฉันได้หรอกว่าฉันจะใช้ปานที่อยู่ในลึกลับของฉันเลยนะฉันจะใช้ปานจากภาคพิเศษเลยนะเจอแกนะ
แกชนะฉันไม่ได้หรอกเพราะแกไม่ใช่สุคุนะที่ครึ่งฉันไง
จะรั่วปะนี่กูว่าจบคลิปนี้กูว่ามึงกับกูเป็นบ้า
พี่เราจะต้องอยู่ในโล roleplay นี้ตลอดเลยใช่ไหมทั้งเกมใช่ไหมพี่
สปิริตยูทูบเบอร์ไงดีมอย่าลืมไปสิ
อ๋อโอเคพี่
ซึมมาเลยซึม
มา
เฮ้ยพี่ยิงอะไรอ่ะ
ซึมมาจะมาเลย
งัดหัว
ก็ปื้ซึมเหมือนจะกระโดดโชว์ปั๊บแล้วก็ซึมมาจะเฮ้ย
งัดหัว
ซึม ซึม เดี๋ยวไปย้อนกลับ
ไม่นะ
ใส่ไปย้อนกลับของแกนะเจอกระสุนยูเทิร์นของฉันเนี่ยตายละ
ได้เลยพี่
หรือว่าฉันจะต้อง กางอาณาเขต
ฮะ
ผมแดนไรเอ้ยไม่ใช่
โอ้
<laughs> ไอ้ยถูกแล้ว
ใช่เหรอ
ถูกแล้วพรมแดนไร้เขต
ผมแดม
ผมแดนไร้เขตมาก
เออ อะไรกันนี่ฉันไม่สามารถขยับกระดิกได้เลย ไม่จริง อะไรกันเนี่ยฉันไม่สามารถกระดุกกระดิกได้
ว้า
ความรู้มากมายก็มันหลากหลายอยู่ในหัวฉันเลยจะไม่กระดุกกระดิกได้เลย
งั้นข้าขอแล้วนะคิวนี้น่ะ
เอะ
เอะ
อย่าบอกนะว่าอาณาเขตของพี่แพ้
เป็นไปไม่ได้
เฮ้ย
นั่นคือปานลับของข้ายังไงล่ะปานเหลี่ยมปานเหลี่ยมนะ
นี่ข้าโดนปาเหลี่ยมอย่างนั้นเหรอ แต่อาจารย์โกโจยังสู้ไม่ได้เลยเหรอ
มี
ไม่
มีเรียนเสียงนักพากย์เลย
มา
พลังฮาคิสังเกตซึม
อุ๊ย
ฮาคิสังเกตซึม
ไม่อาณาเขตของข้าโดนได้ยังไงข้าไม่อยากจะเชื่อ
ไม่มีใครสู้ได้หรอกฮาคินะ
เลือดออกปากแล้ว
โอ้เลือดกระเด็นยันนี่เลยอะพี่
จะรั่ว
กระเด็นยันหัวผมเลยอะ
ผมว่าคนคนดูก็รั่วไปครับผมนะคนดูรั่วไปด้วยกันนะ
เขาเรียกว่า roleplay ไงพี่ roleplay
อ่าใช่เกมอื่นก็ยัง roleplay เลย ฟรีไฟ ใหญ่ถึงจะ roleplay ไม่ได้ล่ะถูกไหมล่ะดีมไอ้คิดว่ายังไงว่าอิโนสุเกะที่ใส่หมัดไซตามะมามึงว่ามูซันจะสู้ได้ป่าวะ
พี่พี่ผสมกี่เรื่องเนี่ยพี่ตัวพี่เนี่ย
มึงว่าโอ้
นี่ไง
แต่การอาณาเขตโชว์
กางอาณาเขต พนมมือ โอ้ยไอ้ต้องตัดยากอีก อ่าตอนนี้สกอร์อยู่ที่สี่ต่อห้าแล้วนะไอหมูป่า
รั่ว
ถ้าหมูป่าสนใจมาสมัครโรงเรียนสายเวทของฉันได้นะ
คิดยังไงว่ากับคนผู้ใช้ปานที่มีพลังไสยเวทแถมยังมีหมัดไซตามะอีกอะโอ้โหไร้เทียมทาน
มา งัดหัว
มาเลยแล้วกัน ซึม
จะเฮ้ <laughs> เหนือฟ้าใต้หล้า ข้าเนี่ย เก่งที่สุดในโลกนี้แล้วแหละ <laughs>
มันจะไม่นะมันจะใช้ไสยเวทย้อนกลับสีม่วงอย่างนั้นเหรอโอ้บ้าจริงอะ
ใช่แล้วล่ะ ถึงจะฆ่าฉันไปแล้ว ฉันก็สามารถเบิกเนตรของฉันได้ <chuckles>
งั้นกระสุนย้อนกลับซึม กระสุนย้อนกลับซึม
ไม่โดนหรอก
กระสุนย้อนกลับซึม
ยังไงก็ไม่โดน
ซึม ซึมซึมซึมนี่
เฮ้ย
เจอปานสับควงตะลวงไส้ วู้ฮู้
อย่าบอกนะดวงตาของเจ้าก็มีลิคุกันหนึ่งนั้นน่ะ
แน่นอนอยู่แล้วดูดวงตาข้าซะด้วยดิดูดิเออเป็นไงดวงตาริวคุกันอ่ะเห็นไหมสีฟ้าเหมือนกันอ่ะ
ฉันว่าจบ FreeFire เราไป <chuckles> เล่นบาคุกันกันดีกว่า
<laughs> มาเลยแล้วกัน
มาข้าไม่ยอมหรอกนะ อาจารย์โกโจจะไม่แพ้
อืมไม่จริงหรอกไม่เชื่อหรอกถ้าดูตอนล่าสุดอ่ะ
โอ้โหพี่ <chuckles>
ซึม หาคีสังเกตซึม
มา
หาคีสังเกต ซึม
งัดหัว
สับควงทะลวงไส้ซึม สับควงทะลวงไส้เอ้าหายไปไหนวะมาแล้วผู้ใช้ปานซึมเอาเฮ้ย
อาจารย์
ยา
งัดหัวอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนะเจ็บนะช็อตนี้เจ็บนะดวงตาของฉันเริ่มใช้ไม่ได้แล้วเหรอเนี่ย
ฮูไม่ตาย ปานยาฮู ยาฮู ยาฮูยาฮูยาฮู
ไม่นะ นี่ข้าแพ้แล้วหรือนี่
นี่คือพลังของผู้ใช้ปานยังไงล่ะ อย่าเจ็บคอ ครับคลิปนี้นะครับขอจบไปเพียงแต่เท่านี้นะครับทุกคนครับก็สนุกสนุกสนานนะครับรั่วๆไปด้วยกันนะครับแล้วก็ใครอยากติดตาม ดรีมเมอร์ก็สามารถไปติดตามได้ที่ TikTok เลยนะครับ ดรีมเมอร์ไลฟ์ทุกวันและผมก็ไลฟ์ทุกวันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายยู
เฮ้ยพี่เดี๋ยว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 
ฮู ครับครับ
พี่จะไม่ให้ผมไปเจอไอ้จอนหน่อยเหรอ
อ๋อเอาได้ดีมงั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเลยดีมไปเจอจอนให้พี่หน่อยได้ปะ
ได้สิพี่
จัดไป
ผมว่าผมวอร์มมาหลายวันพอแล้ว
โอเคจัดไปเลยดิม
โอเคครับพี่